สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ Youth With You นะได้ปล่อยเพลงธีมของรายการอย่าง We Rock ออกมานะคะก็ได้สร้างความสงสัยให้กับผู้ชมอย่างเราในอย่างมากมายเลย และวันนี้แอดมินจะขอโฟกัสไปที่เด็กฝึกที่ไม่ได้อยู่ใน CLASS A ตอนที่ประเมินผลรอบแรก แต่ได้เต้นอยู่ในกลุ่มของเด็กฝึกที่อยู่ใน CLASS A จะมีใครบ้างไปชมกันนะคะ คนแรกนะคะ Sun Yihang ซึ่งจริงๆตั้งแต่รอบแรกเนี่ยการประเมินคลาสเนี่ย Sun Yihang เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะที่ LISA เหล่าซือชื่นชมในการเต้นของเขามากๆ สำหรับเพลง We Rock นะคะ แอดไปดู fancam ของ Sun Yihang มาเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเต้นได้ดีค่ะ อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นนักเต้นนะ คือเขาเต้นมาเจ็ดปีอะทุกคนเขาล็อกท่าเต้นเป๊ะมากๆเลยค่ะ และคนที่สองนะคะจะเป็นหลิวกวนโย แอดไม่มั่นใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ คือประวัติของหนุ่มคนนี้เนี่ย คือพออ่านแล้วแอดมินต้องทึ่งในความสามารถของเขามากๆเลยนะคะ คือเขาเป็นเด็กฝึกของบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังอย่าง Top Media ในเกาหลีถึง สาม ปีเลยนะคะเพื่อนๆ และเขายังเคยเป็นเด็กฝึกที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งหลิวกวนโยนะคะ เป็นคนที่พาเหล่าซือเนี่ยถึงกับหลุดปากออกมาว่า ไม่ว่าจะแข่งเต้นอะไรเนี่ย ไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่สองเกือบทุกรายการเลย และคนต่อมานะคะก็คือเจียงจิงจั่ว คือเขาเคยเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ และเขามีประวัติที่น่าสนใจคือเมื่อเขาอายุ สิบห้า ปีเนี่ย เขาได้เข้าสู่วัดเส้าหลินเพื่อเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ เขามีประสบการณ์ด้านการแสดงด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผลงานที่ได้ on air ไปแล้วด้วย และแอดมินก็มีโอกาสได้ดู fancam ของเขาด้วยนะคะ การเต้น We Rock ของเขาอ่ะ แอดมินก็ต้องบอกว่าดีมากๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วหน้าตาเขาก็ยังยิ้มแย้มมีความสุขตลอดเวลาด้วยนะในการเต้นเลยอ่ะ ไม่แสดงออกว่าเหนื่อยเลยนะคะ ทั้งๆที่เพลงนี้นะโคตรเหนื่อยเลยเอาจริงๆ คนต่อมาที่แอดเห็นนะคะก็คือ Lian Huaiwei คือ Lian Huaiwei เนี่ยเขาเคยเข้าแข่งขันรายการนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ Lian Huaiwei เนี่ยเขามีผลงานเพลงนะคะ อย่างเพลงประกอบซีรีส์อย่างครึ่งทางรัก และเพลงบุรุษบัณฑิตนะคะ และแอดมินก็มีโอกาสได้ดู fancam ของเขาด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเขาก็เต้นได้ดีอ่ะทุกคน และหน้าตาเขาก็ยิ้มแย้มมากๆจริงๆ คนต่อมานะคะก็คือหยางจือเสียง คือเอาจริงๆอ่ะแอดมินนะเพิ่งจำเขาได้ตอนที่เขาตีลังกานะใน stage เพลงแรปอะทุกคน แต่พอแอดมินย้อนไปดูนะคะ คือเขาเป็นคนที่เต้นเก่งมากๆเลยนะเออ เขาเคยได้แชมป์ street dance ของวิทยาลัยศิลปะจูไห่ด้วยนะคะ แอดมินได้ดู fancam ของเขา คือตอนแรกอะแอดมินไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่าแอดมินมาดูทีหลัง เพราะว่าเห็นเขาเต้นอยู่ในกลุ่ม CLASS A ด้วยนะ ซึ่งพอมาดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาเต้นได้ดีมากๆเลยค่ะ ดูแบบแข็งแรงมีพละกำลังแบบมหาศาลเลย แล้วท่าเต้นก็ smooth มากๆเลยนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายนะคะที่แอดมินสะดุดตาก็คือซือหยุนเฟิงนะคะ คือเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งแพนด้านะ คือตอนแรกอะแอดมินนะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือแก๊งแพนด้าคือเหมือนเหมือนกันนะจำยากมาก แต่ว่าแอดมาสะดุดตาตอนที่เขาร้องเพลงนะคะ คือเสียงเพราะมากอะทุกคน แล้วพอแอดมินได้ไปดู fancam เขานะคะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน พอไปดู fancam เพลง We Rock ของเขาเนี่ย คือเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยค่ะ ใครยังไม่ดูแอดมินแนะนำให้ไปดูนะ เพราะเขาเต้นได้พริ้วมาก ๆ เลย แล้วหน้าตาเขามีความสุขสุด ๆ เลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นทั้ง หก คนนะคะ ที่แอดมินเห็นเพิ่มเติมมาจากเด็กฝึก CLASS A ที่เต้นเป็น center เพลงธีมของรายการอย่าง We Rock นะ แอดมินก็ไม่มั่นใจนักนะคะ ว่าตำแหน่งที่เขาเต้นร่วมกับเด็กฝึก CLASS A เนี่ย นั่นจะหมายความว่าพวกเขาทั้ง หก คนเนี่ย ได้ประเมินเข้ามาอยู่ใน CLASS A แล้วหรือเปล่า ยังไงแอดมินคิดว่าเราคงต้องรอดู อี พี ต่อไปนะคะ แอดมินอยากให้เพื่อนๆไปดู fancam นะของทั้ง หก คนนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาคุยกันใต้คลิปนี้นะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ